จวดแท้ว่ะ บ่ติดเลยว่ะ ดับไว้บ่ติดแหม <laughs> เบียบสวิตช์แล้วเด้ คิดว่าฟิวขาดวะ ฟิวสตาร์ทมัน โอ้สมพอเราอยากขับคันนี้นะ ไอ้อ้วน <laughs> ขับมวนเด้อเอ้าเป็นได้ว่า
เบิ่งรู้แรงเบิ่งรู้เอาเข้าบ้านนั่งแรง
อิหยัง
ล้อขาด
โอ้หล่อคือพับแรงแงงเจ้
ล้อขาดล้อขาด
โอ้
ยกไว้บ่ผ่านหนาวน่ะ
เว้ยไหวเริ่มเนี่ย
ปาดทั่ว พอสิเฮ็ดจังไดเนี่ย
เอาก็ยกสู้ เข้าบ้านตัว
ลากกันไปเลย
บ่ได้ไปไว้หรอกสู้แค่ว่าให้มันติดดินซื่อๆ
สู้สู้ไปแล้วก็ไปน้ำกันเกียร์หนึงกับเกียร์หนึงน้ำกันนะ
ตัวนี้ก็มันก็ทำงานของมันอยู่
เอาพ่อกะ มันสองเผาใส่ได้ยนบ่
ได้ได้
คำล้อหนาหายังไปเต็งหนาเลียนสามล้อไปเลย
มันมึงจะมาหาบ่หลายมันบ่คือมันรถหัว
มันสิมันสิบ่พังข้างในอีกบ่
บ่ครับบ่บ่เป็นหยัง
มันบ่แม่นรถหัว
ล้อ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 หลังผมก็ค้ำไปกันผมถอดล้อเลียนออกเลยล้อหลังอ่ะ
เอาแม่น มันมีกระทาเนาะบักฮามึงพุ่นน่ะท้องมันพุ่นน่ะมันสิตลาดอ่ะ
บ่อนพ่อหาแนวไปเต็งทางหน้าไหมครับ ให้ให้น้ำหนักมันทวงฟังนี่เด้ฟังเดียว
อืม
พ่อเอาขวานมาห้องอัน
หาปุ๋ยสี่ถุง
แม่น
ได้ปะ
แม่นประมาณนั้นล่ะ
มัน
ของผมงวดนั้นผมไปฝังปุ๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ต้อง มึงกดสลิงมึงเก็บให้มันหนักมึงกดสลิงมานี่
อืมยกขึ้นยก
ใส่พานา
ว่า
หน้าถอยหลังแรงเข้าบ้านเลยเร็วง่าย
ค่อยๆไป
ออกมา
อืม
ทำทักดากมันเลยสิ
เออ
อืม
นี่ดิมัดเลยเนี่ย
ตอง
ยกขึ้น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเร็ว
เอ้ ย
มึงเก็บให้มันยากเลยลีลาเว้ย
ยังสิมาไปหาถุงปุ๋ยถุงหยังอีก
บอกผมบอกว่าทวงเลี้ยนเข้าไปเลยเนี่ย
สำคัญลมมันลงอันดันเขาไม่ได้ไปดันว่าใส่ไปเยอะ
โอ้ออกคัดเข้าเนาะ เอาพ่ออันนี้ไปบืนยังอยู่บ่มันคือขาดวะ
พับมานี่ล่ะ
โอ้ยบ่ผ่านเลยเสียค่ายเขาเบิดเลยเนี่ย
ถุยเอาก็แหลงเกะกาถุยเอากัน
โอ้บ่บ่
บ่เดี๋ยว
โอ้
ปิดไมค์
มาถึงนู่นเนี่ยอ๋อได้ อ๋อผ่านหน้าผ่านหลังวะ รุ่นนี้ผมไม่อยู่อ่ะ หันอยู่ในแมคโครอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย มันนั่น พอสิมัดใส่แขนมันบ่ แขนมันก็ลอยขึ้นในซื้อเด้
มัดไว้เลย มัดไว้ได้มั้ย
แล้วลากอ้อยนี่เป็นคุยบ้านไง
อันนี้ลากไว้ดิ
เอออันนั้นมันสิแน่นอนกว่ากัน
เออไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปเจ้าไปใส่
มันมันมัน มันอยู่ในเด้อล่ะมันอยู่ในเด้อล่ะ
โอ้โหเคสนี่
ใน มันบ่วิดมันบ่วิดล้อเด้อ
เจอ งานหยาบเลยครับ
การใช้เหนียว
ส่วนขั้นนะครับผมจังหวะส่วนขั้น รอตั้งบางคนเลย เผาขาดครับเผาบัวไง จักปีแล้วแล้วพ่อเนี่ย เนี่ยขั้นนี้เก้าปี โอ้ คุ้มแล้ว
เรียนหนองครับยังไง
อืม
อยู่บ่ละโยงโยง
โอ้โห
ยกท่าใดละโยงมันจังสิ
ยังมา
มันสิบ่ด่าตัวนี้สิ
อืมเราเลี้ยงดามได้แล้วล่ะ
ก็ยังว่านั่นแหละ
ไหนลองเห็นมันกัน
มันมันมันต้องเป็นรถชีพ
ชีพมันค่อยยกขึ้น
เออ
จังหวะมันค่อยหลาย
อย่างว่ามันสิหลายกว่ากันนะ
พอมันดึงเข้ามาได้พร้อมเนี่ย
แม่น ตัวนี้มัน
ดึงได้ โยกหน้าหน้าได้
ผานมันสิต่ำบัดน่ะ
ทานจะสิตำรถ
โอ้ตาคันคันอันนี้ขึ้นมาได้นี่
แม่น
อันนั้นก็สิมาตำนาพานก็สิอยู่พอดีก็สิได้กันพอดีกันดึงถอยหลังอ่ะ
อ่า
แม่นปะ
มันใส่ผ่านเลย
เฮ็ดหาเฮ็ดหา
เพราะว่าหางหางแขนมันก็สิมาตำนาพานพอดีน่ะ มายับเข้ามาอีก
พอมีควันมานำบ่เนี่ย
นี่ ต้นน้อยๆ
ห้องรอไปเลยห้องรอไปเลยมันลอยแท้ละ พอลองเบิ่ง
เอาลองมึง ต้นสูงสุดไปเลย
โอ้ เอาอัน
ท้องทาง
ข้างข้างฟังนี่แหละครับ
ฟังนี่ตัวนี้
ครับคำพานขึ้นแล้วก็ห้อง งั้นพอยกขึ้นเลย
อ๋อมันลงแล้วล่ะ
เอาเอาอยู่นี่เด้
ต้องหัวไง
ขาดแกนเท่าไงครับ เล็กยังก็ซ้ำบ่อยเด้อ โอ้ยพ่อมันซ้ำๆอยู่ครับผม
เดี๋ยวหลังมองมันอยู่ไหนล่ะ
นี่เด้ปีปีอยู่นี่เด้ท่านแดงนี่เด้
ครับ
เวลาห้องสีท่านแดงนี่ละ
มองมอง ไอ้มองใดที่มันว่างเล็กได้พอดีอะ เช่นบ่ไปต่ำอย่างเฮา
แต่ว่ามันก็
ครับ
เพราะว่ามันหูบ่ไง
เดี๋ยวละอ๋อนั่นละพ่อพอดีเลย ขึ้นพานหายังมาเต่งลากกลับบ้านรถบัดเนี่ย
เอาแล้วเสียค่าล้อมันหลุดไปเลย
<laughs> ระวังได้ เบาๆครับอันละไปรถบัสเนี่ย
เออแม่นตัวละเนาะ
มันเลียดแหละ
ไปเลยหายังมาเต่งนาเพราะเลียนสองพ่อเขาบ้านรถเนี่ย
เอาเสียข้าวออกมา
มันก็บ่หลายจักหน่อยนี่แกนเนาะ
โอ้ยนี่ครับแกนเผา
เล่ามาเก่าแล้ว
เผาขาด
แต่ผมคุยมาครับ
โอ้โห
ไหนบ่ละไป
บ่บ่
ค่อยๆล่องล่องล่องเกียร์นึงไปเอารถคันนี้ถอยออกจากหน่อยเนี่ย
มันมัน
ลากลากไปก็ได้คันพ่อบอกการเล่นไป
แล่นได้อยู่แล่นได้อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าถ้าถ้าเขาหายังมาเต่งมุมนั่นพ่อไอเล่นกลับได้พอดีเลย
นี่เอาล้อเนี่ยมัดใส่
ใส่ซาเล้งมึงก็ไปเอาซาเล้งแล้วใส่ถุงปุ๋ยมาสองถุง
เออ นี่ละซ้ำนี่ละ
ก็เอาไว้นี่ละมันบ่มีผู้ใดมาเอาดอก
โอ้หนัก
โอ้
เดี๋ยวออกเลย
สำรวจอ่ะรถคันนี้เลยตัวนี้
พูดจะถอยขึ้นไปตรงๆผมยังว่าจะถอยขึ้นไปตรงๆแต่แล้วออกก้อนเนี่ย
ครับ เพราะถ้าเหยียบตะล็อกกันฟรีล่ะเนี่ยมันรถบ่ค่อยแล่นเดี๋ยวเอารถคันเขียวลากขึ้นโน่นก็ได้
ยกออกกันเลยยก
ครับ
ทดสอบ
มันต้องเหยียบ ไอ้ล็อกกันฟรีไปพร้อมนะพ่อ ถ้าพ่ออยากมั่นใจหาปุ๋ยมาเต็งนายักสอบนึงกลับบ้านได้เลยน่ะ เล่นสามล้อครับ พ่อพ่อไปหายังมาเต็งไว้ก่อน มันเบาเลย ไปเอาสอบปุ๋ยมาเต็งไว้ยักสอบหนึ่งพอดีเลยนะ เฮ้ยตลกเว้ย เรื่องจับ พ่อพ่อ พ่อ พ่อเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาเต็งอีกดิ
ว่าขึ้นไปเลยตัวต้องนับไปนะ
ว่าน้องยกไปก็ได้หรอกวางมันหล่น ฮะ ละ
มีมีมีรถมอเตอร์ไซค์ประสันเขาไปเอาปุ๋ยสอบหนึ่งพอดีเลยเนี่ย
เนี่ยรอรถนี่ย่อง
มันมันบ่ายยากกว่าเดี๋ยวค่อยเมาก็ได้
ว่าขนาดปุ๋ยไทยแลนด์มีบ้านไหนยืนบ่
นี่มาปุ๋ย
ได้เลย
มีอะเนาะ
ไปไป
เอาสิเบียกกันไหนบ่นี่
เออ ขึ้นได้หรอก
อันลูกปืนเปียกที่จังไหนก่อนจะ
เอาขาด
ป้าจะมาจากปีไปขาดเนาะตั้งแต่เจ็ดปี
โอ้รถพ่อคืออัศจรรย์นะวะ แล่นสามล้อครับ แล้ว เท่ไป
เออเอาเอาข้างไว้เนี่ยเราขึ้นมาได้หรอก
เออเดี๋ยวพ่อกันชิปหนาครับ คลิปนี้โหดๆไปเลยครับเพราะว่า พ่อขาดน่าจะหลายตังค์อยู่นะเนี่ย เอ็ดไหมครับ รถเก้าปีครับ แต่ว่าขึ้นทุนหลายปีแล้วล่ะครับผม โอเคครับเบิ่งคลิปจบแล้วเรียบกดไลค์กดติดตามครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ